สบายดีสบายดีพี่น้องทักทายสบายดี เอฟ ซี เบิร์ดสุขูทุกคนเนาะพี่น้อง มื้อนี้ก็เตรียมตัวออกล่าบ่แม่นล่าอึ่งเด้อวางเว้นน่ะฝนตกเนาะแต่ว่าตกบ่แห้งตกค่อยๆตกพอขี้ดินหลายเนาะแต่ว่าซุ่มสะแหลสิไปหาเยืองแมงก้นส้มเนาะบ่แม่นเยืองอึ่งเนาะคืออยากแมงก้นส้ม สองสามมื้อก่อนนะก็ไปเยืองแล้วเนาะพี่น้องไปเยืองสองเทื่อแต่ว่ามันบ่ออกเนาะมันออกบ่หลายมื้อนี้ก็สิไปอีกเนาะสิไปทางไร่ซุ่มสะแหล มื้อก่อนน่ะไปทางอันบันแก้งเนาะทางไปบันแก้งก็ได้น้อยหนึงได้ถ้วยน้อยหนึงเนาะพอดีกว่ามื้อนี้ก็สิไปทางไร่ซุ่มสะแหลเดี๋ยวถ้าไปลุ้นกันเนาะว่ามันสิได้หรือบ่เนาะค่ำมื้อแล้วจะสิดึกแล้วพี่น้อง ไปพี่น้องมืด มืดคืบมืดคืบไปสามสี่คนเนาะ ไปกี่ไป
บ่
ไปทางไฮ่กันเถอะ
แม่ก้นส้ม
จะหน่อย จะ ไปนอนนะหอดแล้วเด้อพี่น้องหอดละ ไปคอยเลาะเนี่ย อู้อภัยนะเขาพาบ่เห็นหุงสั่งมันบ่หุงแห้งบ่ได้สาไฟเลย อภัยแต่หนังไม่ให้คอย เฮ็ดได้ซะนะ บ่เห็นหุงน่ะแฮ่ ไปไป โอ้ย เลยเลย สวนมันสวนมันพอแอง
พูนพูนพูน นี่นี่นี่เห็นบ่นี่เยี่ยงแกงใส่นี่
ใช่ ใช่
นี่นี่นี่ นี่นะนี่นี่
เออ พี่น้องเนี่ยจะมาอยากเห็น เฮ้ย เฮ้ยแมงก้นส้ม ห้ามให้เหี่ยวมันถืกหน้าถืกตาเด็ดขาดเด้อเหี่ยวมัน
กินแล้ว
มันแสบมันเป็นพิษ มันแสบหน้าแสบตาเด้อพี่น้องเด้อ นี่นะ กินได้เด้อพี่น้องบ้านสแลกินได้ ลองไปทอดกับกรอบๆเบิ่งเด้อ ใส่อันใบขี้หูด อ่าลงไปในกระปุก ตัวนึงแล้ว เข้ามากันสี่หาคนเนาะ ใช่ มันเขาหูปะ มันเขาหูวะ เขาหูวะคุบเอาละ
เดี๋ยวเหลือตัวหนึ่งนะ
ใช่ เอามันทัน
ท่านอยู่วะ
ทันอยู่บ่บ่ทันก็บ่เอา
อืม
ไปอันโตมา เอ้ยกันเฮ็ดละกี้
มีสองตัวฮะ
นี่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 พี่น้อง อ้าย
เงี้ยงค่อยๆเงี้ยงก็ได้มีอยู่
คอยไปสะๆเด้อ บ่แล้วก็ขึ้นไปให้ซะแหละ เอาลงกระปุก นี่ นี่ พออีกแล้ว <laughs> ทั้งเป็นมือกล่องเองเด้อพี่น้องกล่องก็สีสั้นๆเลย นี่ผู้ใดบ่เคยกิน บ้านสะแหลกินเด้อ ทอดกรอบๆใส่กระปุกห้ามให้เหี่ยวมันถึกหน้าเด็ดขาด
สองตัวหนูมันไหม
ใช่
เฮ้
แป๊บหนึ่งนะ
นี่เนาะนี่
จ้ะ
นี่นี่นะนี่ไพ่นี่นี่
<laughs> ไก่โพดจะบ่เห็น มันไก่โพดคือตัวเดียว
พี่
ใส่ตัวหนึ่ง
นี่อยู่ตีนเนี่ยเหรอ
โอ้ยมันเห็ดตัวโปะอยู่นี่
ใช่
พี่น้อง
ฮะ นี่นี่ตัวนี้
ใช่เอาข่าวกับปุ๊กก่อน
นี่ โอ้ย นี่เนาะ
เห็นแล้วเห็นแล้ว
อ๋อกระปุกเนี่ย
จุ๊บ นี่พี่น้อง ป้า เอาข่าวกับปุ๊กคือกัน นี่ ตัวนี้ต่อด้วยตัวนี้ เก็บไปเรื่อยๆเด้อพี่น้อง เอาข่าวกระตุก เอาข่าวกระตุก นี่ ตัวนี้อีก จุ๊บ นี่ ขายคืออันแมงเม่าหน่อย แต่ว่ามันกินได้เด้อกดรสชาติออกส้มๆเวลาเราสิมื้อเฮ็ดกินเราต้องต้มเอาเหนียวมันออกก่อนเนาะ เอาเหนียวส้มๆมันออกก่อน ก็จั่งมาขัวมาทอดเนาะ อย่างอยู่สวนมัน อีกโตอีกโตโอ้ตัวใหญ่ๆแฮงเลย เนี่ยพี่น้อง อันนี้ลำมันก็จะกำลังใหญ่
ตีคุก
ถ้าหากบ่ได้เหยียบเดี๋ยวพี่น้องก็จะปลูกห่างอยู่เราก็คอยไปเนาะ
ใจอยู่ไหน ค่อยตูนหน่อยด้วย
ค่อยตู ค่อยตูนพอแองเลย
ยับ
เก็บไปเรื่อยๆ เห็นอยู่บ่ซะหน่อย ฮะ
กำลังเห็นสองตัว
กำลังจะส่ง ถ้าละเหี่ยงเป็นเด้ จะนั้นเหี่ยงเป็นกับแวบๆแหละ
บ่มีแนวคิด
อ้าว เหี่ยวมันถือมือแล้วแสบ ครับ คีบอ่ะ ระวังอย่าให้กดอย่าปีนกดไปหาตัวเองมันสิถือตา
แต่อย่างมาก
<laughs> บ่เคยอะเนาะ
ดอกนี่ หาประสบการณ์
หาประสบการณ์ นี่นี่ซะหน่อย นี่นี่นี่ อ้าว จึ๊บ
อ
เออปีนกดมันออกื
ม
อ่ะ อืม เนี่ยมึงแถวแคมปลามันก็อยากอยู่แคมปลาจ้ะ
โอ้เลาะแก้มปลาแล้วจะเลาะแก้มกลางเนาะ
กลิ่นหอมเนาะ
นี่นี่ นี่นี่นี่ เฮ็ดจุ๊บเออเอาเอาหัวลงมาเออ มันจังบ่นี้มันจังบ่เหนียวจะให้หน่อยเหนียวมันน่ะ อายมันถือหน่อยหนึ่งก็บ่ว่าในความแสบ
เจ็บนานเลย นี่ตัวนี้นะมันสิตอดที่ตัวแล้วนี่
แซ่
นี่เห็นบ่นี่
มันอยู่ไกลกันโพดกดใหญ่ๆหน่อยซะหน่อยมาเขี่ย
โอ้
เออ
ถ้าสิได้มันจะไปเคลียร์มันแห้งแรงไม่ไหว
มันไหวเด้อตีมันนี่หลายน่ะ
นี่ตัวนี้
ใช่
นี่นี่นี่ นี่มันจากตอดเจ็บนี่
อืม อืม
ใช่ ตัวกันบางนาวนะ <laughs> ไม่งอด
อ
เก็บมาเออมาใส่
ื ม
นี่ไป
นี่เด้อีก
ยับกระโดดได้หมดค่ะ
เห็นอยู่บ่ ขี่มา
สวยงามไม่เลยโซ่
นี่พี่น้อง อ่ะ
เดี๋ยวใส่กัน
อ่ะ
แถวโพดเออแถวโพด
เอาตรงนี้ยังลงตามๆเออมันมักลงหูนะส่วนนั้นมันอยู่ไกลหู เธอโพนเธอเพนเนี่ยขึ้นเลยเฮาเฮ็ด มันสูมน้ำก็ออกแล้วเกะ
นี่
เห็นแล้วมา ขีบอันขีบนี้ทั้งกดมาเลยเออเอาเอาทั้งหัวมันขาวอ้าวเห็นหวานไปไหวนะ <laughs> ระว่างมันหนีบมือ อ่ะถึงจับถึงขีบมันอ้าว นี่
บากันถ่ายให้เอามือเป็นคุบ
คอยไป <laughs>
กวมไว้
ยกผันอันเล็กขี่มาซะนาง เอามือคูบแล้วจังทันหลายอันอยู่จะไปถีมซะเบิดจุเพิ่นเขียบว่ามันฮักมันเฮกกันเด้ก็ถีมไปนำอ่ะจึ๊บนี่ใส่เอาชื่อกระตุกมามันต้องไปช้าๆมันต้องคอยพี่น้องบางเทื่อมันดำได้เราก็บ่เห็นมันเนาะเรากายมัน
นี่
ใช่เออ เห็นบ่ฝนตกห้ามมาได้ขี้ดินถมมันมันก็บ่อยากเห็นจึ๊บเออมันตัวมุนๆกับขี้ดิน
สีคือกันนะ
อืมที่มันคือกัน
นี่ตัวใหญ่แท้
ตัวแม่มาจ้ะน่ะกดโอ้ไข่ๆน่ะมึงนะชีบจึ๊บเดให้มันเหี่ยวออกก่อนเอออ่ะใส่เลยเพราะมันทันนี้มันบอกอ่าเหี่ยวน่ะ
อืม
อื้อขึ้นบาดเดียวแสบหน้า
โอ้ม่วนอยู่แล้วเนี่ย
นี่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 ปั๊มโท
อืม
ปั๊มโทมาโอเคโอ้พี่น้องกับพ่อเด็กเก็บอยู่ได้สแหลเป็นคนถือกระตุกไม่สนอยเป็นคนขี่เพราะสแหลเป็นมือกลองเนาะนี่นั่นสนอยในโพนเด็กมันตายอยู่น่ะ
จับเอาจับเอาตัวบ่เห็นมันนะ
อุ้ยกวนตุ
กดตรงๆน่ะนี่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 สองตัวไหนวะนี่เอาตัวนี้ก่อนขีบก้นหลอดเออเอาห้วนเข่ามันนี่จึ๊บ
ย นี่นี่ ไปเดี๋ยวบอลตัว อืม
จึ๊บ
อุ้ยมันเหนียวเสร็จ
อ่ะวางมันเนี่ยจึ๊บนี่
แม่ตัวนี้จะตายวะสมองเป็นไงวะ
ไม่เดี๋ยวมันไป
ซุมบลีเห็นอยู่บ่สาวลีจิรอจิหลีกอาโลสันเอาคำเห็นน่ะมาถอดกระแสบคือกันคำว่าจับได้มันหักดีสูงๆเสียเอาตัวนี้ก่อนนี่พี่น้องโอ้เนี่ยกดตรงๆขีบกดหลอดอ่ะไปใส่ก่ายแล้วลืมแล้วปะจ๊ะ
คือ เนี่ย
ได้
เป็นตรง
นี่
ๆอืม
จะเพิ่นอย่างว่าเป็นกี่กันวะพอพ้นโต๊ะกับมันอ่านทมอันโตมันมันคืออันขี้ดินนั่นเด้ไล่ไล่ไหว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 มันไหวเออจับอันนั้นก็ได้คือกันระวังมันหนีบมือเฮ็ดมันอ่ะตัวนี้เออจิหลีดมาเลยอันเลยนี่ไผ่นั่นก็ผ่านมันบ่แห้งบ่อยากเห็น ลงหูละ
นี่
ขี่มันได้ไม่ไหวลาทวนเลย จึ๊บนี่ มันแหลนไม่ไหวนะตัวนี้นะตัว
แต่ก่อนตูนๆนะ
อืม กดใหญ่ๆนะมันได้ไพ่นะไพ่หอดบะฮุง
ต้องหูละ
ได้อยู่เฮ้ยเล่นเล่นเล่น ไป ให้กระไดซ้ำนี่พี่น้องเหี่ยงบอลเดียว มันได้ไพ่แสลนหอดบุฮุงบุยิงหุงบ่คัก ไพ่ตัวนี้เป็นน้ำหมอไพ่ไปจังกี่มันสากแต่เว้นยังบ่เข้า เป็นน้ำแบตบ่ งานงานปีนหัว
เฮ้ยมาเป็น
ไฟจอยหลอด
เฮ้ยมาวันปีนไม่ใช่
ไฟจอยหลอดซะหน่อย อ้าข่อยบ่หลอดข้าไป
ไปจอยแล้ว
เมื่อก่อนสิลมแล้วพี่น้อง พาแม่งกดสมเฮียเพราะแห้งเลยน้องคันสีดาหัว
บ่ ยังไง
ได้อีบะเรีย พออยู่
โอ้ยยังว่าตัว ของไผ่ขอไหนบ่
คอยไปซะนั่งห้ามคอยไป เขาก็พานเก็บบุบแท้
เห็นบ่ให้พูดตัวนั้น
<laughs> มันว่าแมน แป๊บนึง อ่ะ มันพ้นตกแล้วมันทมโตมันละลายคือแบบเดียวกับขี้ดินได้ มันแหนมมาอยากเห็น เมื่อจียังหอม อาจจะถืออ่างกับตู้จะถืออะไรหรออ่ะ ไปสิค่ะนี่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 ตัวใหญ่ๆเลย จึ๊บ นั่นพี่น้อง
อืม
<laughs> อย่างแคมปลามอยู่แคมปลา คอยจะ สแลดเป็นมือกล่องเลยละสุด
เด้เด้เด้
ใช่ คีบ จึ๊บ
อู
นี้
ยก่วนตนโต
กดโลตัวแม่แล้วกดตัวโต ยังตามแคมปลา นี่นี่ซะหน่อย
โอ้ยคนสิเจียมันนี่นี่
พี่เอาตัวพี่ก้อนมันสิป้าแล้วสิป้าแล้วไปเลยว้าวว้าว
นี่เด้นี่
เอาเลยตอนนั้นนะ คีบ
อืมเพิ่นก็เตรียมไปของเพิ่น
อ่ะ ถ้าบ่เห็นมันได้มันเถื่อมันแล่นเหยียบหอดมันพุ่นเด้อ มันโตนี่ ฝนตกหามันแบบดำๆอย่างเด้อแถวอะนะ
เด้เด้เด้
ใช่เนี่ยมันอยู่แถวแคมป์ป่า คีบ จึ๊บ
อืม เด้เด้
โอ้นี่นี่ตัวใหญ่ๆนี่ คีบเลย เฮ้ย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 
โอ้ย เด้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 สองตัว
เด้อ่ะ เช็ด ฮุบ จึ๊บใส่เลย จึ๊บ
นี่
ยังมือข้างหน้าอ่ะมันมานะ
มานมานมานมา
ยังไก่แคมปลา ยังขอชี้นะ นี่นี่สนะ
นี่เอาตัวพี่ก่อนนี่นี่
เอออ้าวอ้าวคนชี้ลงบนเอาเลย เคียบจึ๊บ นี่
โอ้
จึ๊บ
ยตัวใหญ่นะ
กดไงแค่นี้เนาะ ระวังถืออ่าแสบเด้อ มันถือแก้ม เนี่ยมันแสบๆนะ พออีบบลิสิตัวพี่มันมีแถบบัดนี่
ฮะ
ชื่อตัวก็มี
อยู่ที่ว่าคือกันบ่ได้ป่าคือ
ปากได้กว่า โอ้เขียดว่ะ
ตัวอึ่งบ่เขียด
เขียดหน่อย อยากเขาแคมอันทางเขาให้ก็เจ้านี่ก็ก็มามันมีทางเขาให้อยู่ มันมีทางแวนอาหารบ่แม่นบ่ทางโค้งกับแจให้ก็เจ้า ก็เจ้าตันบ่ ก็เจ้าใส่ประตูบ่ เอ้ซะหน่อย ถ้าพังก็เจ้าลงมาก่อนนะจึงลงไปหญ้า ก็เจ้าสิมาทางเฮาอยู่บ่ล่ะ อืม ให้ก็เจ้าลงมาซะก่อน <laughs> แบบว่าจอดรถอัน ตัวกระตัวหนทางเลยนะพี่น้อง ถ้าสิมันบ่มีบอนจอดเนาะเราก็จอดไกลเฮานะ เนี่ยเนี่ย
อ้าเขียดหน่อยหลาย
โอ้ฝนตกเลยออกแล้วฝนตกแล้วก็นอนๆเขียนนอนลายละ
มีแต่ตัวใหญ่ๆ
มีแต่กดตรงๆเนาะ เนี่ยตามแคมปลา แล้วท่านละคุดเลยแหละท่านละคุดแหละเบอร์สะ ถ้าหากระหอดเครื่องนี่กล้วยตูนละ จึ๊บ อยู่ตามแคมป์ป่าเลยพี่น้องเอ้ย เออเออเออปวดครบตีน ปวดครบตีน
อืม
<laughs> ไปใส่ร่อง ระวังปวกเด้อ ครบจะเลือดออกคุณนะ
เลย
อืม
ให้เลยเกียน
เขียนหน่อยไล่เนาะเกีย
เป็นกับคนงาม ขอบคุณครับ
มาหอดสวนสะแหละเลยเด้อพี่น้องกกมันจนใหญ่ เพียงกกขา
ยังบ่
กกหน่อยกกใหญ่ใช่
นี่ตรงนี้นะว่าตรงนี้
คีบ
นี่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 
ใช่ใช่
นี่
เยี่ยม ไก่กบไผ่มันก็มี
นี่ตัวตีน่ะ
อู้มันอยู่ไก่โพดตัวผูนะ
โอ้โห
เอาเหี่ยวเถอะตา
ใช่ใช่ใช่
เยี่ยมทั้งแคมใช่ไหมเนี่ย ไผ่ถอดใบหุ้ง ไผ่จะแหล สากดำขาวจังฉันมันเป็นน้ำก่อนแบดมันเมื่อกี้ สากเบิดมือ
นี่นี่นี่
นี่
สองตัว
นู่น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  เคียบ
นี่เอาตัวนั้นก่อนจ้ะเอาตัวนั้น
ใช่ ใช่ตัวใดตัวใด
นี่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 
ไปเจ้าน่ะไปเคียบ โอ้โห ตัวผูด้วยพี่น้องตัวใจจอย <laughs> ตัวตุยตุยพี่พี่น่ะแม่นตัวแม่ นี่ไอ้ของกี่ฉี่แพ้แวะ
อืมอันนี้ตัวนึง
ไปคีบอ่ะ
โพ่นกีฬา
คีบ
มีโพ่นมีโพ่นนี้นี่แหละนี่ ฝนตกแล้วก็ เอารถ ไถ ตัวหมาก หมูนี่ในเฮือนก็มีอยู่แม่นบ่หมากเดียว
ไทยเออมีอยู่ไทยหมากหนึ่ง
นี่จ้ะ
แม่ง ตีออกเลยนะ
คีบเลย โอ้ตัวใหญ่อยู่ตัวนี้
ว่าแล้วนี่แฟนนี่
จึ๊บ ตัวนั้น
ก็อยากให้ผู้มันใหญ่ก็ใช้สามหัว
ของ
ใช้กลับไปกลับมา
อันของลุงแอร์แล้วไทยเอานำได้
เออนี่เนาะมันก็พูดใหญ่เมื่อกี้แต่ก็พูด กูก็มองนะ ไม่ได้กิน
มีแล้วกกหนึ่งสองกกในสวน กกมองกระซอจ้ะ
จะซอกับซิง แม่ไข่ตัวนี้
ไม่ใครอ่ะกดตรงๆ
แวบ อืม ขึ้นฮอตดังเนาะ
ซุยหอดด่างเงี้ยวนะ
ทางหูเขาหูแรบ
โอ้ตามตาม
แค่
เป็นอย่างเนาะ
ทางพี่สู้กันได้ปลูกก่อนมัว ปลูกแต่เดือนสอง
โหช่วง เขาขุดน้ำแล้วเขาปลูกน้ำ
อืม
อันนั้นน้ำในลำมันยังแข็งแห้งเลย
อืม ได้บ่
ได้อยู่ เกือบบ่ทัน
ไปตามแคม เด้ๆทางหน้าน่ะ
ดู
ตัวใหญ่ๆน่ะ จึ๊บ โอ้โห กดสีไผแหวะอยู่ด้า คนตัวใหญ่ๆ จังวะ แปดโมงเช้าแล้ว เจ๊ออกมาดูซะหน่อย
แม่ตัวกระทายลงบาดท้ายนะมันนะแม่
เฮ้ยสวัสดีงานพี่น้องได้ปุละ
มาแม่ของหุงน่ะ
เกือบครึ่ง
อยากของแท้
อ่ะหมอ
เออของแก่นะมันนะแม่
กี่อ้าวเขามากี่ไล่กูอ่ะ ไหนตักดูเกี้ยผู้โอ้กี่จะสิเต็มกับปุ๊กไปเลยผู้สองให้น้องเขานั่นละลายสนองของเขาสองคนมาหอมจากกันซ้ำเดียวกับเขาเขา เมื่อมาเลยพี่น้องเก้าโมงละ เมื่อหาขัวกินเนาะ ขัวกินทอดกินเด้อ กูได้อันแบบทอดใส่น้ำมันละลายน่ะพี่น้องแล้วก็ไปคลุกใส่ข้างนอกเนาะ หลายคนก็สิถามว่าเฮ็ดได้ได้กินทอดกินขัวกินเนาะพี่น้องทอดใส่ใบขี้หูนั่นแหละคือเฮาทอดจิรอจิหลีแหล้วเนาะ สำหรับคลิปนี้สิจบไปด้วยแบบนี้แล้วพี่น้องเนาะสิพักไว้ซ้ำนี้ก็ไว้พอกันใหม่คลิปหน้าเนาะเมื่อก่อนมันเด็กมันเดินแล้ว